สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวนะครับสำหรับในงวดวันจันทร์ที่ 9 นะครับสูตรหวยวันจันทร์จันทร์ที่แล้วนะฮะจันทร์ที่แล้วงดไม่ออกนะครับก็นะครับจันทร์ที่2เนาะไม่ออกนะฮะก็นี่จันทร์ที่9นะครับก็ต้องเป็นนะครับสูตรเดิมเลยนะครับเนาะสูตรนี้นะวันจันทร์นะก็เอาจันทร์ก่อนหน้านะครับซึ่งนะครับก็สถิตินี้ก็จะเป็นในที่ใน 1 2 3 4 5นะครับ6นะ6จันทร์ติดๆนะครับล่าสุดนี่เลยนะครับวันจันทร์ล่าสุด 0 กับ 9 มาจับกันกับ 1 0 9 8 7นะครับหรือจะมาเปรียบเทียบกันกับในอีกสูตรหนึ่งนะฮะในวันจันทร์ที่2นะครับสูตรนี้นะครับเนาะ ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันเนาะใครชื่นชอบนะครับซื้อไว้ติดไว้นะใครไม่ชอบก็ผ่านได้ก็อาจจะลองนำไปนะเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ สูตรนี้เนี่ยนะฮะก็เข้ามาตั้งแต่ในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 28 แล้วนะฮะเข้ามาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 28 ก็ต้องเอาจันทร์ก่อนหน้านะครับ21นะของเดือนที่แล้วนะครับเนาะของเดือนนะครับเดือน 11นะครับ21 11นะครับผลออกเป็น 5 4 2 9 8 9นะครับเพื่อที่จะหาจันทร์ที่ 28นะครับไปเอาจันทร์ก่อนหน้านะครับสูตรนี้ก็คือนะครับ2ตัวมา1ตัวเนี่ยนะครับเราจะนำในที่ในเลขคงที่8เนี่ย เลขคงที่8ไปบวกกับหลักร้อยนะครับ แล้วก็จะจับมาลดแต้มนะครับ9บวกกันกับ8เป็น17นะครับ ลดแต้มไปก็จะได้6นี่ก็ได้แล้วนะฮะเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับ ผลที่ออกเลยนะฮะก็จะเป็นนี่นะครับก็จะเป็นในที่ใน4 4 6 5 1 7 7นี่เห็นไหมครับ นั่นแหละนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะถัดไปนะครับก็จะหาในวันจันทร์ที่4ธันวา นะครับ อาจารย์ ต้องเดือนธันวาอ๋อนี่มันต้องเป็นเดือน10เนาะ ลงเดือนนะครับนะแล้วก็ จันทร์ที่11นะครับ จันทร์ที่4เดือน11สินะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็เอา8ไปบวกนะครับ8ไปบวกกับหลักร้อยนะ8บวกกับ1ก็จะได้9ลดแต้มไปเป็น8นะครับมาดูผลวันที่4นะฮะพฤศจิกายนนี่ผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 6 3 6 7 5 8 9นี่นะครับก็มาทั้ง8ทั้ง9เลยก็ยังมาในที่ในบนนะครับเหมือนเดิมนะถัดมานะครับก็จะเป็นวันจันทร์ที่11 11 เดือน 11นะครับเนาะ2ตัวมา1ตัวนะครับก็จะนำในเลขคงที่8เนี่ยบวกกับหลักร้อย8บวกกับ5เป็น13นะครับลดแต้มไปก็จะเป็น2นะ วันที่11นะฮะจะมีไหม2นะครับส่วนผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ใน4 7 5 2 6 9อันนี้ก็มา2นะครับเนาะ นี่ ถัดไปนะครับในวันจันทร์ที่นะฮะ วันจันทร์ที่18 พฤศจิกนะฮะเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับก็นำในหลักร้อยนะครับบวกด้วยเลขคงที่8 2บวกกับ8เป็น10เป็น0นะลดแต้มก็จะได้9นะครับ0กับ9จะมาไหมนะครับวันที่18หวยลาวพัฒนาออกไปในที่ใน4 4 0 2 8 1 0นะครับก็มาในที่ใน0นะ ก็ยังอยู่ในบนนะเนี่ย2ก็ยังมาบน8มา7นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับวันจันทร์ที่25 พฤศจิกนะครับ2ตัวมา1ตัวนะฮะก็หลักร้อย นะครับบวกด้วยเลขคงที่8 2บวกกับ8เป็น10ลดแต้มไปเป็น9นะครับก็ในผลที่ออกเลยวันที่25นะฮะ ลาวพัฒนาออกไปที่ใน1 6 7 1 8บวกกับ8บวกผิดหลักบวกผิดหลักนี่ แกล้งทำผิดนะฮะเนาะ ต้องเป็น8บวกกับ8เป็น16ลดแต้มไปเป็น5สินะ ผลที่ออกก็จะเป็นในที่7162นั่นแหละก็ยังเป็นในที่ในบน นะครับ6เนาะ นี่เนี่ยมันต้องหลักร้อยนะผมไปบอกหลักพันนะครับตาลายนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะวันจันทร์ที่9นะครับ จันทร์ที่9ธันวาแล้ว เดือนธันวาเดือน12นะครับก็จะเอานะครับ8เนี่ยไปบวกกับหลักร้อย1บวก8เป็น9นะครับ ลดแต้มไปเป็น8นี่เหมือนในงวดนี้เลยนะฮะ นี่จะออกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วนะครับได้เด่น2ตัวแล้วเนาะ ส่วนตัวที่จะมาจับเลยก็ง่ายๆเลยนะครับก็เอาในหลักพันเนี่ย หลักพันกับหลักหน่วยจับบวกกัน2นะครับ2บวกกันกับ9 2บวก9เป็น11ก็ได้ตรงนี้แล้วก็จะลดแต้ม นะครับก็จะเป็น1 0 9 8 7นี่แหละ 2ชุดเนี้ย7กับ6มาจับกันกับในชุดนี้นะฮะผลออกก็จะเป็นที่ได้7 7นี่7 7นี่ก็มาบน นั่นแหละนะครับงวดถัดมาก็เหมือนกัน นะครับหาจันนี้ก็ไปเอาจันก่อนหน้า นะครับก็จะเป็นในที่ได้9กับ8แล้วเนาะ หลักพันกับหลักหน่วย5บวกกันกับ7เป็น12นะ ลดแต้มไปเป็น2 1 0 9 8 1 2 3 4 5เนาะ ลดไปให้มันได้5ตัวเด่นผลออก8 9 9 8นี่8 9นั่นแหละ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถัดมาก็เหมือนกัน3กับ2ได้แล้วเนาะต่อไปก็จะนำนะครับในที่ในหลัก พันกับหลักหน่วย7บวกกับ9เป็น16นะฮะลดแต้มไปเป็น5 4 3 2นะครับผลออก5 2นะ นี่5 2นะ ถ้า2 6มันก็มาบนตัวนี้แต่มันไปล่างเนาะนั่นแหละนะครับ ก็ยังเข้าเนาะถึงจะไม่มาบนนะฮะแล้วก็ถัดมาก็เหมือนเดิม0กับ9ได้แล้วนะครับนำหลักพันกับหลักหน่วย5บวกกันกับ9เป็น14ลดแต้ม3 2 1 0นะครับเนาะผลออกก็1001นะครับนี่0นี่ก็1ก็ยังมาในบนนะครับ ถัดมานะครับได้6กับ5แล้วเนาะก็หลักพันนะครับหลักพันเป็น2หลักหน่วยเป็น0นะครับก็0บวกกับ2ได้2นะ2บวกกับ0ได้2ลดแต้มไปเป็น2 1 0 9 8นะครับก็ผลออกในที่ใน62นี่ก็มาบน นั่นแหละนะครับก็ขอให้เข้าอีกแล้วการสูตรนะครับล่าสุดนะฮะก็7บวกกับ2เป็น9 8 7 6 5ถ้าลดแต้ม นะครับนี่แหละนะฮะถ้าจับคู่นี้ก็จะได้ที่ใน9 9 9 9 8 9 7 9 6 9 5 8 9 8 8 8 7 8 6แล้วก็85นะครับถ้าดูจากในสูตรเมื่อกี้ มันมี9เหมือนกันนะครับเนาะ9 9 8 9 7นะ ถ้าชนกันนะครับก็มี9 8 9 7 9 8 9 7ชนกันถ้า8อยู่ในนี้ ก็มี8 9 8 0มันก็อยู่ในนี้แล้วเนาะ99ด้วยนะชนกัน2แบบนะฮะ แสดงว่ามี3ชุดนี้นะครับที่ชนกันนะครับกับในสูตรที่1นะในหวยในวันจันทร์นะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับในหวยลาวที่ออกในวันจันทร์นะครับทั้ง2สูตรนะจับมาชนกันแล้วนะครับเนาะจับมาชนกันได้เลขนี้ที่ชนกันนะขอให้ที่ชนกันเนี่ยขอให้ถูกขอให้ออกแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ